มา
นี่
นะวันนี้ก็ มาอยู่ที่อำเภอหนองวัวซอ อุดรโอ้จีรอไหมพี่
ไม่ยัง
กวยจีรอจีโป้มาลายเลยอ่ะ เนี่ย เนี่ย ลายเลยอ่ะ มีแต่ป่าครับ มีแต่ป่า มีแต่ป่าเขาพนมไพรเลยแถวนี้ มามาหาตามหาช้างเผือก คันนี้เลย โอ้
ครับ
สวัสดีครับผม โอ้ เอามีคนเฝ้าบ่เนี่ย
ก็มัน มีเฮียนหลังนั้นเฝ้าอยู่
โอ้ฝากเงินหลังนั่นเฝ้า
จ้ะ
ว้า ก็ดีนะเพื่อนบ้าน
เหรอ ลงมาอย่าง
โอ้ย
เอา
ซื้อมาใหม่บ่ ไม่ครับสิ
มันเป็นระบบ
ก็ รถเพิ่นเจ้าของที่เพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ
ไว้ ไว้
ซื้ออยู่
อืม
หาห้องก็ได้
นี่ล่ะ
โอ้ซื้อซื้ออยู่นะเพื่อน
อืม
ซื้อกับรถกับไอ้แมคโครเลยบ่ครับ
เออไม่ไม่ค่อยหาห้องไหม
แม่น
ห้องละสิบบาทบ่ เออหาหาห้อง
ใช้เล่มนะครับ
เล่มอยู่ในรถอยู่ดากรถ
เออ ผมมาถามรถรถข่อยอยู่พี่ข่อยอยู่
โอ้นักธุรกิจ นักธุรกิจ
เออเอา เย่กูโทรมาบอกเขาส่งมาดู
เอาคือเป็นคอลเซ็นเตอร์ เป็นคือคอลเซ็นเตอร์กันฮะ โอ้นี่บอกแมคโคร กำลังปั้นมันขึ้น ขึ้นแมคโครจักเถื่อแบบนี้
ขึ้นแล้ว
ก็ได้หรอก
แต่ก็ไม่จอดโดนแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าโชเฟอร์แมคโครอั่นกลับบ้าน
อืมครับ
ทุกอย่างทุกอย่าง
ฮะ เอาเอาเอาเล่มให้เพิ่นเช็คหมายเลขเครื่องหมายเลขคัสซีนะ นี่ไอ้ซอนไอ้ซอน โอ้ตีเลขคัสซีแล้วเนาะเพิ่นเปิดเพลง อืมแบตบดซะ ไอ้หลงไอ้หลง
อยู่
โอ้ยกหัวบ่ได้
นาไส้ นาไส้อืมมันก็จะ
เดี๋ยวเวลามันจะเป็นตัวคัสซีคัสซี
ฟังหัว
คัสซีเล็กนิดหนึ่งครับตัวนี้ ไอ้หลงเผาเดียว หลงเผาเดียวแต่ทาสีใหม่เลยทาสีแล้วก็ ไม่ เจาะใส่ใหม่เลยได้เนี่ยเนาะ
ไม่ค่ะก็ออกใส่ไม้ ใส่ไม้เฮ็ดไม้
อ๋อ โอ้เลื่อยใส่บัก
ไม่ซุ่มนี่ก็ขนขึ้นไปเอาเฮ็ดสะพานเหมือนบ่ทันได้ขนลง
อืม โอ้เหล็กมีแต่หนาๆเหล็กดีมเลยนะนี่ ปะโต
แล้วมาถูขึ้นอยู่
เป็นเหล็กดีมเลยนะครับเหล็กตัว H เหล็ก H ฮะ เหล็ก H เหล็ก H อย่างก็พอได้ครับ แต่คัสซีนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมีเชื่อมตรงนี้มา
ไหน ไปมา
หางก็แข็งแรง เหล็กจะหนาๆเลย โอ้ทำไมมันสั่นจังเลยนี่
ห้าหก ห้าหกยังเสียใจไม่เห็นไหม เมื่อเดินมา เดี๋ยวเครื่องเลยเดี๋ยวเครื่องนี้พันกว่า
มันโยกหัวมาได้แล้วนี่ มันติดถ้าบอขับออกมา ขับออกมาเบื้องข้างนอกวะพี่ มัน มันขับได้อยู่
กุญแจก็อยู่ในห้อง
แต่
ว่าเพิ่นเอาถอดอันนี้ออก
โอ้แบตใหม่ๆอยู่ตัวนี้
แบตเขาก็เปลี่ยนวางเรียน นึงนี่แหละ
ปวดไป
เบรกกระเทย
เดี๋ยวเอาเอาแก้วใส่ขวด จากนั้นไฟหมดมันเฮ็ดจังซี่ล่ะ
อะไรแมคโครก็อยู่เทิงรถเบิด
โอ้รถใหม่ๆยังมีอะไรอยู่บ่ยังซ่อมอยู่บ่
บ่แม่นแล้วเอาอัน
คันนะ
แบบว่ามันไปน้ำแมคโครนะขนของแมคโครมาไว้ในนี่
อ๋อ เบรกกระเทยครับโอ้ยกองยังไม่อยู่นี่กองไม่โค้ป่ะ
ของแมคโคร
บอล
โลกแก่เหมือนมันกล่องโซล่าอะไรใช่ไหม เนาะ
อันนี้คือเขา มีอาการน้ำดันฝาสูบโกง นะเดี๋ยวเราไปยกดูเครื่องครับมันยกหัวได้หมดแล้วนี่มันคือ
เอาแก้ด้วยนะ
มัดอันนี้ไว้อยู่
กินมากนะครับกินมั่ง ของอุดรเนี่ยครับ
เบื้องท้ายแล้วนายเบื้องท้ายแล้ว มันบ่เป็นได้เนี่ยเข้าเกียร์ตกพี่ได้ขึ้นยากอยู่ได้เนี่ย สตาร์ทติดครับแต่เจ้าของรถบอก น้ำมันดันนะภาษีขาดปีหน้าเลยนะครับตัวนี้ ลงเล่มเรียบร้อย เอาทำไมอ่ะ
น้ำมัน
ฮะ
น้ำมันหมด
น้ำมันเบิร์ดหรือมันแยกบ่ได้ ฮะ น้ำมัน แยกแยกแยกเล็บเล็บ มาแยกน้ำมันเร็ว โอ้หัวหัวได้อยู่ครับหัวสวยอยู่ หัวสวย นะฮะ ยางสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวยัด
ยางสวยนะ แต่คัสซีผมว่าน่าจะบวมอยู่นะเดี๋ยวไปมุดดูอีกที เอา สั่นทั่วๆอยู่เป็น หก ดี สิบ สิบห้า ตัวนี้เป็นปั๊มลมนะครับ
เจ้า
เป็นเบรกกระเทย นะเป็นหกเกียร์
ก็คอยเอาขึ้นในถุงเขียวให้ยายบัวเอา
หกเกียร์นะครับเป็นเกียร์โลมิเนียม
ว่าตัวยักษ์แข็งฟิกเลย
ฮะ หมุนออกไป โอ้หัวสวยเลย เนี่ย แต่ภายในก็โดนรื้อ นะภายนอกก็โอเค แต่ภายในก็มีคอนโซลรื้อนะครับ
แยกลงหมด
มี จี พี เอส จี พี เอส เรียบร้อย
ลงอยู่แต่มันแข็ง
หัวตัวนี้เป็น หก ดี สิบหก มันก็จะเบิร์ด ฮะ ควันกึบเลย เฮ้ย สิซื้อคันใหม่บ่
วางสั่นล่ะ
โอ้ใครอยู่ลูกลูกอยู่เกาหลีบ่ครับ
น้องชายล่ะ
น้องชายบ่นะ
แม่น
อ๋อ น้องชายอยู่เกาหลีเอา เล่มชุดโอนครบ นะฮะเครื่องมีปัญหา เครื่องฝาสูบน่าจะโก่งไปเจ้าไปยักน้ำมันเจ้าจิตดึงออกมาจากไหนถ้าโบครับออกมานะฮะเป็น เอฟ เอ็น สองหนึ่งห้า เค นะฮะ หก ดี สิบห้า ร้อยหกสิบแรงนะฮะ เล่มมีชุดโอนมีนะฮะเป็นท้า เป็นท้ายลาก มีท้ายลากแล้ว รถเพิ่งโอนมั้งเนี่ย นะฮะ ภาษีหกเจ็ดมีนา โอเค เช็คหมายเลขเครื่อง รถเพิ่งซื้อตัวนี้
อือ
เพิ่งโอน
เพิ่งโอน
เพิ่งโอนได้ปีไหน เพิ่งโอนมิถุนา ปีที่แล้วเอ้ยปีนี้นาหกหก
เออปีนี้แหละ
ปีนี้
ว่าจะซื้อยางเงิน
โอ้เครื่องน่าจะรวมอยู่ ควัน เอาแต่เนี่ยเนี่ย เขาว่าฝาโกง ความร้อนขึ้น เดี๋ยวถอยออกมาดู เฮ้ยเดี๋ยว ลงผู้เด้อพี่ ว้าว เบรกมีป่ะล่ะ ขอนขอนขอน เอา นะฮะ หักเลยหักเลย โอเคนะฮะไปเดี๋ยวคลิปหน้ามาเช็คนะครับเดี๋ยวว่าจะเป็นว้าวเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว เอาเข้าเกียร์สับเกียร์ไม่ถูกสับเกียร์ไม่ถูกเอา สับเกียร์ไม่ถูกสับเกียร์ไม่ได้ โอ้ ห้องล้อมานะห้องล้อมา